ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแฟนครับแฟนเพจบ้านสมหวังงัวงามมื้อนี้บ้านสมหวังงัวงามบ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้อง มาเลาะชมตลาดย่ามแรงตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้อง ย่ามมื้อแรงพี่น้องวันจันทร์นะครับผม เป็นย่ามมื้อแรงแหละพี่น้องปกติแล้ว เพิ่นบ่ทันซื้อคันขายแต่ว่าเพิ่นอนุญาตให้เพิ่นให้เอางัวเอาควายเข้าตลาดพี่น้องผู้ใดเข้าแล้วก็ห้ามออกเด้พี่น้อง <laughs> เข้าแล้วห้ามออกซื้อขายกันได้ในนี่โทษซื้อขายกันได้แต่ว่าห้ามเอาออกนะครับผมมื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลมาเลาะ เบิ่งในห้อยเพิ่นสิอยู่กินจังใดพี่น้องเพิ่นสิอยู่จังใดฟ้าฝนสิตกบ่หรือจังใดเพิ่นอยู่จังใดเพิ่นมาจากไสแหน่ทางไกลทางไกลจังใดบ้านสมหวังงัวงามบ้านสมหวังชาแนลสิพาพี่พาน้องออกเลาะ สอบถามเนาะพี่น้องเนาะสัมภาษณ์ในห้อยเพิ่นนะพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศไปนํหรือถ้าเพิ่นมีการเปิดราคาผมก็จะพาพี่พาน้องเปิดราคาให้เบิ่งนำนะพี่น้องเนาะอ่ะมาเปิดคลิปกับ นายห้อยหญิงเพิ่นมาจากสระแก้วพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ้าวเพิ่นพูดภาษากลางได้พี่น้องบอกภาษากลางนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ
จ้า
รายงานตัวก่อนเนาะ นายห้อยอะไรครับชื่อ
เอจ้า
เอเนาะนายห้อยเอนายห้อยผู้หญิงที่นำวัวเข้าตลาดพี่น้องวันนี้ วัวเอามากี่ตัวนะครับ
เอามาสี่ตัวค่ะ
โอ้ลืมเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งสัมภาษณ์ลืมไมค์ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึง เอาไว้ตรงไหนก็ได้หรือจับจอก็ได้ครับจับก็ได้ครับผมให้เพิ่นใส่ไม้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นจะได้ยินชัดๆเอาไหมเอาไหม <laughs> เพิ่นมาจาก
สระแก้วจ้ะ
อ๋อจากสระแก้ว
อำเภอตาพระยาค่ะ
อำเภอ ตาพญาติดเขมรเลยเด้อพี่น้องติดชายแดนเลยพี่น้อง
จ้าอยู่ติดเขมรค่ะ
นายห้อยเอมื้อนี้เพิ่นเอามาจักโตของงัวครับ
สี่ตัวจ้ะงัว
เอามา4 ตัวอันนี้สายเนื้อเนาะ
จ้ะ
สายเนื้อเบิ่งกันเพิ่นติดเบอร์แสดงว่าสายพันธุ์พัฒนาอยู่เด้อพี่น้อง
ค่ะตัวนี้จองแล้วค่ะ
เอาไปเป็นพอ อะไรนะ
ตัวนี้มัดจำแล้วจองแล้ว
อ๋อมีคนจองแล้วโอ้ติดจองแล้วพี่น้องเพิ่นติดจองแล้วตัวนี้แต่เพิ่นเหลืออยู่ทางในเพิ่นเอามากินหญ้าพี่น้องนี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เลี้ยงอยู่น้ำริมถนนก็มีนะแต่ว่าเดี๋ยวบ้านสว่างงัวงามบ้านสว่างชาแนลสิพาพี่พาน้องเข้าไปในอันนี้มาพอเพิ่นก็เลยเปิดคลิปกับงัวเพิ่นจอง ตัวขนาดนี้เท่าไหร่ครับนี่
25,000ค่ะ 25,300
25,000 25,000กับ300เพิ่นได้เพิ่นไปแล้วพี่น้อง 25,000กับ300อ่ะตัวใหญ่ได้พี่น้องงามแต่ว่าเป็นสายเหนือนะพี่น้องเนาะสายพัฒนานะพี่น้องเพิ่นจองแล้วเรียบร้อยเนาะอ่ะก็ขอบคุณมากๆครับผมที่ให้ข้อมูลเนาะเดี๋ยวจะเข้าไปข้างในนะครับผมขอบคุณมากๆครับผมอ่ะพาพี่พาน้องออกชม
ขอบคุณค่ะ
เบิ่งงัวเบิ่งควายมาพอในห้อยก็เลยขออนุญาตเพิ่นพี่น้องในห้อยผู้หญิงเพิ่นมาจากสระแก้วตาพระยาเพิ่นเด้พี่น้องติดชายแดนเลยนะผมพี่น้องมาเบิ่งงัวบ้านนี้ทางพี่ทั้งงัวทั้งควายบ้านสว่างชาแนลบ้านสว่างงัวงามนะผมผนวกกันเป็นช่องเดียวได้บ้านมื้อนี้ <laughs> เป็นวันพิเศษเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเย็นวันจันทร์แรงวันจันทร์พี่น้องเป็นโชคดีของในห้อยเพิ่นเด้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศฟ้าฝนบ่มี ปกติ <laughs> <laughs> ปกติจะมีฝนพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้เป็น โชคดีของนายฮ้อยเพิ่นนะพี่น้องเนาะฝนฟ้าบ่มีพี่น้องนะนี่เห็นบ่ฟ้าฝนบ่มีเลยนะพี่น้องอ่ะ ไปพายางไปบ้านสมหวังงัวงามบ้านสมหวังชาแนล สิพายางไปเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้วันที่18เนี่ยพี่น้องวันที่18กันยายน นะพี่น้อง18กันยายน2566ยามแลงนายฮ้อนเพิ่นคือคักอยู่เด้พี่น้องเพิ่นจับกันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเพิ่นมาจากไกลจากไกลนะผมต่อรองกันก็มีซื้อขายกันมีแต่ว่าเพิ่นห้ามเอาออกเท่าไหร่พี่น้องห้ามเอาออกคุณสายเหนือสายขุนเนาะพี่น้องเนาะมาจากไสครับผม
มาจากบุรีรัมย์ครับ
อ๋อบุรีรัมย์โอ้จะไปไหนแล้วนี่ <laughs> อ๋อหากินข้าวเพิ่นสิไปหากินข้าวเพิ่นมาจากบุรีรัมย์พี่น้องมาบ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องเลาะ เพิ่นได้กันแล้วก็มีนะพี่น้องซื้อขายกันมีพี่ โอ้ นายฮ้อยเว้าภาษาบ่ทันฮู้ก็มีเพิ่นมาจากเวียดก็สิมีอยู่บ่เดี๋ยวสิพาพี่น้องนะครับผมย่างหาเบิ่ง เบิ่งพี่น้องเนาะ พาย่างเบิ่งพี่น้องเนาะเบิ่งเพิ่นผูกไว้หลายเด้อพี่น้องเพิ่นมาเดี๋ยวสิไปสัมภาษณ์เพิ่นนำพี่น้องเนาะสัมภาษณ์เพิ่นนำนะผม โอ้งัวพ่อพันธุ์งามอยู่พี่น้องตัวนี้เพิ่นผูกไว้นะพี่น้องอ่ะ นายฮ้อยเพิ่นหลายเพิ่นอยู่กินจังไดเดี๋ยวสิไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ งัวพ่อพันธุ์บักหลายพี่อ่ะมาพาย่างมาทางตลาดเพิ่นพี่น้องทางตลาดทางพี่ มาอีกทางหนึ่งโอ้ควายเพิ่นผูกไว้ครับนี่ เบิ่งพี่น้องบรรยากาศยามมื้อแลง นะผม บรรยากาศนายฮ้อยเพิ่นเอางัวเอาควายเข้ามาตลาดแล้วพี่น้องนี่คือบรรยากาศเตรียมพร้อมมื้ออื่นพี่น้องเนาะมื้ออื่นเพิ่นก็จะเริ่มซื้อเริ่มขายแต่ว่าจริงๆแล้วมีผู้ซื้อผู้ขายกันมื้อนี้ก็มีนะพี่น้องเนาะก็มีอยู่นายฮ้อยเพิ่นเบิ่งงัวเบิ่งควาย อ่ะเดี๋ยวสิขออนุญาต โอ้งัวพ่อพันธุ์บักใหญ่พี่น้องเพิ่นจูไปพ่อพันธุ์บักใหญ่ ตัวบักใหญ่สายเหนือพี่น้องพุทธะ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เพิ่นกำลังต่อรองกันอ่ะ เบิ่งบักใหญ่เดี๋ยวสิขออนุญาตเพิ่น สายพ่อพันธุ์แล้วพี่น้องบักใหญ่พี่น้อง <laughs>
เก่าหยัง คู่นี้มันให้เก่าหยังมันว่า หลอดแสน
เพิ่นได้กันแล้วบ่ครับนี่กำลังต่อรองบ่ โอ้เพิ่นกำลังต่อรองกันเพิ่นกำลังเบิ่ง โอ้ย เพิ่นมาจากไสเนาะนี่เนาะเดี๋ยว ขออนุญาตลูก มาจากบ้านสว่างงัวงามมาจากไสลูกนี่
มาจากลำดวนครับสุรินทร์
โอ้สุรินทร์อำเภอรำดวนสุรินทร์ลูกเป็นพ่อพันธุ์ในลูกนอนนี่เนาะพ่อพันธุ์พ่อขอกพ่อข่ายพ่อบักใหญ่พี่น้องโตบักใหญ่เพิ่นมีซื้อบ่เนาะลูก บ่มีซื้อ บ่มีซื้อเนาะเพิ่นเอามาอุ้ยเอามาขายหรือเอามาโชว์ลูกนี่
เอามาขาย
เอามาขายแต่ว่าโอ้ยตัวบักใหญ่นี่พี่น้อง
เอามาสู้
ท้ายเพิ่นสูงประมาณ160พี่น้องตะนอกตั้งตรงขาหน้าพ่อพันธุ์ แดงจึงครึ่งเลยพี่น้องเนาะใส่การได้เนาะลูกเนาะเพิ่นมีผลงานล่ะ
เอามาชู รายการได้ครับ มีเลยครับ
โอ้เพิ่นมีผลงานแล้วพี่น้องเพิ่นเปิดเท่าใดลูกขออนุญาต
เปิด65,000ครับ
65,000โอ้ย ราคาบ่แพงนี่พี่น้อง65เพิ่นเปิดไว้65เด้ในราคาพอพันก็ได้พอคุ้มฝูงพอคอกพอขายได้เลยพี่น้อง65เพิ่นเปิดพี่น้องอุ้ยสุดยอดสุดยอด เบิ่งพี่น้องเบิ่งเครื่อง ปลายเครื่องปลายไข่ดำเขาลักษณะพอพันได้เลยพึ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องถ่ายสูงใหญ่แห้งพี่น้องพูดอ่ะ อุ้ยพี่น้องพูดอ่ะ65ที่เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเบิ่งตะหนอเพิ่นพี่น้องเบิ่งถ่ายเพิ่นใหญ่เบิ่งเต็มโตพี่น้องมื้อนี้มันว่างแล้วถ่ายเต็มโตได้พี่น้องอุ้ยสุดยอดสุดยอด เพิ่นกำลังต่อรองเพิ่น
เอามานะ 50,000 50,000
เพิ่นกำลังต่อรองกัน
ขายไม่ได้ ให้เท่าไหร่ให้ดีๆเป็นตัวเลขดีๆอ่ะ
<laughs> อ๋อ65 <laughs> อ่ะฝากเบอร์โทรก่อนนะลูกถ้าทางบ้านเพิ่นสนใจ
065
065
306
306
6326
6326เพิ่นมาจากลำดวนสุรินทร์พี่น้อง ห้อยเพิ่นมาจากไสเพิ่นมาต่อ <laughs> กำลังได้กันแล้วบ่ครับมานแล้วบ่
กำลังต่ออยู่
กำลังต่ออยู่เนาะเอาทั้งงัวทั้งควายบ่ครับ เพิ่นมาจากไสเนาะครับนี่ เพิ่นมาจากไสเนาะ โอ้ บ่โอ้อ๋อเพิ่น ห้อยเวียดเพิ่นบ่ แม่นบ่
ประเมิน
เออโอ้เพิ่นเว้าภาษาเฮาก็บ่ค่อยฮู้เนาะพี่น้องเนาะ
แต่ว่าเบอะดังนู้สิบเนาะ
เออ
ขายไม่ได้คันได้ไม่ยากหรอกเอา7,500ไป แล้ว7,500ขายเลย ไม่ต้องถาม
<laughs> อย่างต่อพี่น้องเบิ่งคักๆให้เบิ่งคักๆพี่น้องมื้อนี้งัวควายบ่หลายมันแล้วบ่ครับ <laughs> ฟังพี่น้อง เบิ่งงัวเบิ่งควายเพิ่นมาจากทางไกลเด้พี่น้องเพิ่นมามื้อนี้เพิ่นมาจากทางไกลเบิดพี่น้องเพิ่นมาจากทางไกลฟังภาษาเฮาก็ฟังบ่ค่อยฮู้เนาะบ้านสมหวังงัวงามก็ฟังบ่ค่อยออกเพิ่นเว้านำพี่น้องเบ้ยหอยฟางเพิ่นก็มามื้อนี้เห็นหอยฟางเบ้ย
ครับผม
คือมาเท่แต่หอยฟางมื้อนี้
ครับผม
<laughs> มา ตะเว้นเนาะมื้อนี้เนาะมาตะ หัวค่ำ
ครับผม
<laughs> ได้มาจักโตอย่าว่า 30เด้
มาหลาย นี่ละ
แม่นเบิดบ่นี่
แม่นเลย
ปาดของหอยฟางพี่น้องปาดโธ่ หอยฟาง ได้มานั่นบ่รถเพิ่น
นี่กล้วยหน่อยกับแม่นครับ
เอ้าควายน้อยเพิ่นก็แม่นของหอยฟางพี่น้อง บ่ฮอดหมื่นดอกนี่
กล้วยหน่อยกล้วยงาม
มันงามปานนี้เนาะเพิ่นกำลังมาชมอยู่บ่ฮอดหมื่นดอกนี่
งาม ออกจากแม่ใหม่ๆ
เนาะ
20,000 1500
20,000กับ1,500เอ้ยพี่น้องของหอยฟาง20,000กับ1,500ควายน้อยตัวนี้พี่น้อง สีสันตนโต
มีตำหนิตีเนี่ยแต่ว่าบ่ทันเป็นเสือก
โอ้เพิ่นหัวตะเฮ็ดโอ้เพิ่นหัวตะใส่เข้ามันบ่ทันเป็นเสือกปานใดอีหล่ะ นี่แม่มา 20,000 1,500หอยฟางเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง แต่ว่าสีสันดีๆเนาะสีดอกเหล้า
ครับ
งามคักตนโตดีๆพี่น้อง
ผู้หาของงามก็
โอ้ยพี่น้องผู้ใดหาของงามเอาไปเขาข้อเขาข่ายไปเลี้ยงตะหน่อย สิได้ขายเดี๋ยวนี้ล่ะจักหน่อยนี่ล่ะจะคนสิมาเบิ่ง <laughs> ไป
เพิ่นให้อยู่วันบ่ทันได้ราคากัน
ห้อยฟางผ้าส้มแหน่ผ้าส้มของห้อยฟางแหน่อันตัวสีนั่นแม่ลูกบ่นั่นลูกเพิ่นบ่นั่น นี่น้อยๆนี่
ตัวนั้นตัวนั้นก็แยกออก
หรือแยกคือกันอ๋อตัวนั้นก็แยกคือกันอุ้ยงามเด้นี่
ครับ
แยกเพิ่นตัวแม่คือกันเนาะ
ตัวแม่
โอ้ยตัวแม่คือกันตัวนี้เท่าไหร่นี่
ตัวนี้ว่า15,000
เอ้าตัวนี้15,000ดิพี่น้องงามได้สีสันก็ดีเหลืองอุ้ยหุ้ย15,000เพิ่นว่า เลือกตัวน้อยก่อนพี่น้องนี่แม่สาวน้อย15เพิ่นเปิดไว้พี่น้องห้อยฟาง ห้อยฟางควายถือได้บาทนี่เอามาเอาตัวน้อยก็แยกบ่นั่น
ตัวนั้นเป็นแม่ลูกครับ
โอ้ตัวนั้นเป็นแม่ลูก
แม่ลูกอยากได้29
โอ้สองตัว
ลูกตัวแม่
โอ้ลูกแม่คือกันนี่ลูกเพิ่นนั่นแม่เพิ่นพี่น้อง
ครับผม
นี่ลูกนั่นควายบ้านๆแม่โค้งแหน่นิดนึงแต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงนิดนึง130ได้แม่เพิ่น130ได้เข้าสีชมพูลูกกับเข้าอันกล่องข้อสีชมพูพี่น้อง
ควายบ้านๆ
แม่ลูก29ติ
ครับผม
ว้ายพี่น้องราคาของห้อยฟาง29เด้พี่น้องเนี่ย
ครับผม
โอ้อ้าวมาเบิ่งอีกเขาเล่ๆแม่นอยู่บ่นี่
ตัวนี้ก็แม่นครับ
โอ้นี่เบิ่งเขาพี่น้อง
ตัวนี้มันเป็นสายเนื้อสายอันนี้
เออสายตีเป็นเนื้อ
ตัวนี้จะได้ 19,000ครับ
19,000 ตีเป็นสายเนื้อ19,000เบิ่งเขาเบิ่งพี่น้อง
ครับผม
เขาเอิ้นเขาหยังห้อยฟางหูบ่ชำนาญบ่
ผมสิว่าจังไดดีผู้หนึงก็ว่าเขาเล่ผู้หนึงก็ว่าเขาขึ้นผู้หนึงก็ว่าเขาลง
เนาะ โอ้มันว่ายากเนาะคันสิว่าปักธรณีมันก็บ่ลงคัก
คันเขาขึ้นก็แพงแน่คันเขาลงก็ถูกแน่
โอ้จังซั่นเนาะเอาโอ้คันเขาขึ้นมันสิเป็นหมู่หล่าไปเนาะ
ครับผม คันดัดขึ้นให้ก็ได้ราคาหนึ่ง
โอ้อันนี้19 <laughs> โอ้ดัดขึ้นก็ได้นี่เขาขึ้นแนวนี้แม่นบ่โอ้ถ้าเขาขึ้นแนวนี้เท่าใดบาดนี้เขาขึ้นแนวนี้
อยากได้20,000นี่แหละครับ
20,000เนี่ยบ่ไกลกันตัวนั้น19เด้พี่น้องตัวนั้น19ตัวนี้20,000โอ
พวกแน่
้ โค้งแน่แต่ว่าโอ้ต้นโตใหญ่เนาะ
ครับผม
133ได้ความสูงนี่ประมาณ30,000พี่น้องตัวนี้30,000ถ้วนโอ้ 20,000ถ้วนแน่
20,000
ปาด
ราคาสิขึ้นไวแท้
<laughs> ให้เพิ่นแพงกว่าตั้ง10,000 20,000ซื่อๆได้พี่น้องนี่
ครับ
20,000ซื่อๆโอ้ยโอ้ยเว้ามาโดนเลื่อมให้ห้อยฟางเว้าทางไม้
ได้ยินดอกได้ยินดอกครับได้ยินดอกได้ยินกันอยู่ดอก
เฮ้ บ่เว้าแน่เว้าแน่ใส่ไม้แน่ห้อยฟางโอ้ยขอโทษขออภัยห้อยฟาง อันเว้าใส่ไม้นำแน่เอ้า
ครับผม
อ้าว อ้าวตัวนี้เท่าไหร่ก่อนห้อยฟางนี่
นี่ว่า20,000
20,000เนาะ20,000พี่น้องบ่น้อยเด้พี่น้องใหญ่แต่ว่าโค้งแน่ขาดน้ำเลี้ยงแน่พี่น้องเอาแม่ต่อมา แม่ต่อมาห้อยฟาง
แม่ตัวนี้อยากได้26
โอ้ตัวนี้26พี่น้องต้นโตดีทองอ่างลางเอาไปเป็นแม่ของแม่ไข่เขาเปิดก็เปิดงามเด้พี่น้องนี่วงเขาเปิดงามงามพี่น้องเบิ่งหน้าตาต้นโต26ที่นี่ นี่เบิ่งวงเขาเพิ่นแต่ว่าบ่สูงปานใด130ได้เบียดใส่ประมาณแต่ว่าแม่บ้านๆแต่ว่าต้นโตดี
ครับ
โอ้ต้นตีดี26เพิ่นเปิดไว้พี่น้องอันนี้ของห้อยฟาง ควายถือแม่นเบิดของเพิ่นพี่น้องอันส้มแต่งสีไว้ก็แม่นบัดนั้น
ครับผมตัวนั้นขายแล้วครับ
โอ้ซุ่มนั่นขายแล้วพี่น้องป้าดห้อยฟางได้มามื้อนี้ เอาประมาณนี้เนาะให้ฟังเนาะ
ครับผมเอาประมาณนี้ครับ
มาย่ำตัวนี้มาย่ำตัวนี้นี่
ครับตัวนี้
ย่ำตัวนี้ ควายงามเพิ่นที่เด็ดเพิ่นพี่น้อง 20,000 กับ 1,500
ขั
แม่นบ่
นมาซื้อ อยู่กับหม่องกับรถได้อีกหลายอยู่
อ๋อคันมาอยู่นี่เนาะนี่ผู้ใดฝ่าวมาแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังงัวงามบ้านสมหวังชาแนลคันมาหาห้อยฟังอยู่นี่
ก็ลด้ได้
มื้อนี้ฟังเบิ่งคลิปแล้ว
คลิปนี้อยู่นี่
เพิ่นลดไต่สองก็ได้ได้อยู่บ่ล่ะ
ได้อยู่
ว้ายได้อยู่ว่าซั่นพี่น้องมา งามได้พี่น้องผมเบิ่งแล้วงามต้นโตดีดีแม่สาวน้อยต้นแต่ว่าผมว่าบ่เหลือตัวนี้มันงามโอเคที่เด็ดเพิ่นเอ้า ฝากเบอร์โทรบ้านห้อยฟัง
064
064
686
686
1270ครับ
1270ห้อยฟางมหาชนะชัยเพิ่นได้ควายชุดบักใหญ่มาพี่น้อง
ครับผม
อันบ่คิดว่าเพิ่นสิมายามมื้อแลงมาสุดก่อนนี่บ่เห็นเพิ่นเพิ่นมาพี่น้อง
มาตลอดล่ะมาตอนแรก
อยู่โอ้มาตอนแลงตลอด
ครับ
ลางเทื่อได้ขายเบิดเนาะ
บางเทื่อไปส่งเขาอยู่
อ๋อเพื่อไปส่งน้ำผุ่นรถเพิ่นเพิ่นนอนในรถเด้พี่น้องแม่นอยู่บ่
ครับผม
โอ้เพิ่นนอนน้ำรถ
มาได้พาไป
ทีมงานมาจักคน
ทีมงานมาด้วยกันสามมากันหาคนหกล้อมาสองท่านกลับแล้ว
โอ้
สอง
โอ้นี่หอยฟางหูแล้วบาดนี่แม่แหลงอยู่นี่ตัวนี้อันฝนตกซุมือหอยฟางมาตลาดบ่ตกพี่น้อง โอ้ยแม่แรงอยู่นี่ละนี่ <laughs> เอามันออกโอเคโอ้ที่จริงมันตกซุมือได้ยโสนี่
ครับผม
ตกซุมือแต่ว่ามื้อนี้เบิ่งบรรยากาศคือสิบ่ตกพี่น้องเบิ่งบ่อันมาพ่อแม่แรงแล้วอ้าวแม่นพ่อสอนบ่ยืนอยู่นั่น ฮะหอยฟางหูพ่อสอนบ่แม่นพ่อสอนบ่เพิ่นยืนอยู่นั่น
ครับแม่นอยู่ครับ
แม่นเนาะเอ้าพ่อสอนก็มาเดี๋ยวยางไปพ่อสอนเอาขอบคุณหลายๆเด้อ
สอนห้อยสอนมันแล้วครับขายตัวหนึ่ง 80,000
โอ้บ่โอ้เดี๋ยวยางไปเพิ่นขอบคุณหลายๆหอยฟางมันหมานเด้ออ่ะยางไปหาพ่อสอน เบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายยามมื้อแลง บ้านสมหวังงัวงามบ้านสมหวังชาแนลมีโอกาสได้มาพี่น้อง เป็นหยังคือได้มาเพราะมันอยู่บ่ไกลพี่น้อง สวัสดีพ่อสอน
ครับ
สวัสดีครับพ่อสอนหมานล่ะได้ยินข่าวมา
ครับผม
น้ำหอยฟางมึงหันได้ยินข่าวมาเน็บซะก่อนก็ได้
ครับผม ครับผม
สิได้คุยโดนอยู่กับพ่อสอน <laughs> หมานละว่าสั่นเพิ่นได้ 80,000 พุ่นว่าสั่นป๊าดพ่อสอนสมาหมาน
ครับผม
ตะเว้นแต่มื้อนี้หัวตะวันจันทร์เนาะพ่อสอนเนาะได้มาจากโตมื้อนี้
แม่น ได้มาตัวเดียวครับก็เลยลงรถมากับแบ่งกับเจ้าไปเลยครับ
เอ้าได้มาตัวเดียว โอ้แบ่งไปแล้วหมานแล้วเพิ่นนะบาดนี้มีแต่สิหาตืมเนาะ
แม่นครับมื้ออื่นก็หากลับขึ้นทั้งมุกดาหารสกลครับมื้ออื่น
หาตืมหาทาง โอ้ ไปทางสกลไปตลาดได้อีกพ่อสอน
มื้ออื่นกลับเมื่อก็ ไปดงบักไฟ
อ๋อ
สกลนครครับ
สกลนครเนาะ
ครับ
นี่คือชีวิตในห้อยพี่น้อง
วันพฤหัสก็กลับมากุดว่า
นั่น
ครับ
อ้าว
วันศุกร์ก็ทะเล
นั่น
วันเสาร์มาเลยเอ็ด
แน่เห็นบ่พี่น้อง
วันอาทิตย์สมเด็จครับ
นั่นพี่น้องอุ
ค้รบ
ยนี่คือชีวิตนายห้อยบ่ได้อยู่ได้เศร้าละพี่น้องแต่ว่าเพิ่นดีอย่างหนึ่งเพิ่นมาเป็นครูพี่น้อง
ครับผม
<laughs> เพิ่นมาเป็นครูเพิ่นไปเป็นทีมเพิ่น สะดวกสบายเนาะพ่อสอนเนาะ
ครับ
อุ้ยอันผู้ใดว่าในห้อยสบายบ่แม่นนี่พี่น้องคำบ่ได้ยืน
นอนตากฝนดีๆครับ
อัน นอนตากฝนว่าแต่ว่ามื้อนี้ฮู้แล้วเพราะแม่แรงอันห้อยฟาง
แม่น ครับ
ธรรมดาตกซุมื้อซุมื้อได้สนามนี่พี่น้องแต่ว่ามื้อนี้บ่ตกในห้อยเพิ่นมาบ่ตกแสดงว่ามีแม่แรงอยู่นี่
ครับ ครับ
<laughs> โอเคอ้าวอันพ่อสอนอัน
ครับผม
เชิญชวนอันผู้สิมาซื้องัวซื้อควายมื้ออื่นเนี่ยว่ามื้ออื่นมันพร้อมจังใดพร้อมจังใดสนามบ้านเชียงหวางเฮานี่อ้าวเชิญชวนถ้าผู้ใดกำลังลังเลใจอยู่สิไปดีบ่น้อว่าซั่น
ครับผม ควายก็ธรรมชาติเนาะครับมันก็สิเข้าแต่ตี 2ตี 3พุ่นละ
โอ้ครับผมครับครับ
เข้า เช้ามากก็เต็มสนามครับ
โอ
มัน้ก็ราคาก็ตามลักษณะตัวมันครับ
โอ้แน่
บ่มีถูกมีแพง
โอ้นั่น
มันขึ้นอยู่กับความมักครับ
นั่นเดี๋ยว
ขนาดเขาเจ้าว่าควายลงจังซี่ก็ผมก็มั่นใจว่าควายมันต้องขายได้
โอเคครับ
ผมก็ต้องซื้อมาออกจากคอกมาในราคาที่สูงแน่ก็
โอ้ ครับ
บ่ว่ากันครับ
โอเคครับ
มามันก็พอขายได้คือเก่าครับ
โอ้กับพ่อขายได้ครับ
มันขึ้นอยู่กับสายตาล้วนๆ
โอ้ครับผมอันพ่อสอนเว้ามาคำหนึ่งว่าบ่ถือบ่แพงมันแล้วแต่อยู่กับตัวได้คำถามหนึ่งได้สิถามพ่อสอนว่า
ครับผม
เบิ่งจังไดว่าควาย เป็นตาแพงกับควายถือมันเบิ่งจังใด
สีควายลักษณะบวกลักษณะเข้าไปครับกับเส้นปกติก็ตีกันเส้นละพัน
ยังงงอยู่อ๋อ อ๋อ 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 อ๋อ
130ลงตีเป็นควายเนื้อครับ
อ๋อนั่นเห็นบ่พี่น้องนี่บ่ทัน
130บวกอะ
บ้านสมหวังชาแนลบ่มีความรู้ตรงนี้เด้นี่พี่น้อง
คือควายกลาง ครับผม 135กับสายพัฒนา37
โอ้ โอ
ก็พัฒนาได้ดีขึ้นเรื่อยๆครับผม
้ ขออนุญาตเด้อขออนุญาตแป๊บนึง มันคือดับ ไม่เพิ่นดับขออนุญาตพี่น้อง หรือไม่เบิดอันแบตบ่เอา สูงนำเนาะ
แม่นครับ
130ลงมานี่ถือว่าควายเหนือเลย
130ลงคือตีเนื้อ
ตีเนื้อโอ้ถ้า130บวกขึ้นไปนี่
ครับฮอด35กับควายกลาง
กับเบิ่งสีประกอบนำอ๋อ
แม่นองค์ประกอบ
130ถึง135เบิ่งเป็นควายกลาง
แม่นครับควายเลี้ยงควายบ้านได้คือพัฒนาไปได้อีก
อ๋อ ควายบ้านๆโอ้พัฒนาได้แต่135ขึ้นไป 136 ขึ้นไป
35 ถึง 40ก็ เกรดหนึ่งมันก็เป็นเกรดเป็นเกรดครับ
โอ้นั่นพี่น้องเบิ่งความสูง
แล้วก็นับตามเส้นคือเขาบวกเส้นเอาครับ
อ๋อบวกเส้นเส้นละพัน
เส้น แม่นครับ
โอ้พี่น้องนี่เบิ่งเด้อกับเบิ่งส่วนอื่นประกอบนำ
ครับ
หนึ่งมีอีหยังพี่น้อง หอยสอน <coughs> สีเนาะ
แม่น
<coughs> สีสันขออภัยพี่น้อง
สี อ่องคอ แล้วก็ตาแต้มแก้มจ้ำ
<coughs> อ๋ออัตลักษณ์ควายไทยเนาะ
สอยสังวานครับแล้วก็
อ๋ออ๋อกำไลขา
กำไลขาทุงน่อง
ถุงน่อง
องค์ประกอบเขียวยังสินะเขาเปิดบ่เปิดกรอบบ่กอดราคามันสิผิดกัน
อ๋อ อ๋อ นานนาน เอานั่น
ไม่ใช่แค่ดูแค่ตัวควายครับตัวควายให้ญ่ถูกก็มี
โอ นั่น โอเคนั่นเห็นบ่พี่น้องมามื้อนี้ได้สาระนำบ่สอนมากมายเลย อันถามอย่างหนึ่งคืออันอ่องข้อนี่เขาเอิ้นซอยบ่
สอยสังวานหมดครับ
ซอยสังวานพี่น้อง
แม่น
คันมี1ซอยก็บ่ได้ปานใดคัน2ซอยก็ซ้ำหนึ่งคัน3 ซอยนี่โอเคแม่นบ่
แม่น แม่นครับ
โอ้พี่น้องนั่นเห็นบ่บาดนี้กำไลขาคือขาเนาะนั่นๆนี่เบิ่งนี่พี่น้องนี่
กำไร แม่นอันนี้บ่มีครับ
นั่น นั่นนี่บ่มีสี
มีหรือจางๆประมาณนี้นะ
จางๆเนาะที่มันดามันต้องขาวเนาะ
ซ้ำบ่มีตีเป็นบ่มี
อ๋อมันต้องขาวเลยพี่น้อง
ทุ่งน่องนี่คือขาวเลยคือตัวลูกเก่าผมอะครับ
ขาวเลยอ๋ออ๋อลูกเก่าเจริญลูกมีพอดังๆน่ะเนาะ
แม่นครับ
เบิ่งตัวอย่างก็บ่ได้
แล้วก็เพิ่นสิมีกำไลคาดมองคาดหน้าคาดหลังจังซี่ครับ
อ๋อ กำไลขา
แล้วก็ครับ
นี่เบิ่งพี่น้อง
เลี้ยงก็ให้หางเลยว่าเข้าไปผู้เฒ่าเพิ่นว่ามันจะส่งลูกดีเลี้ยงลูกเก่ง
โอ้ โอ้ หางยาว
ครับแล้วนมมันสิเต็มย่ามเลี้ยงควายเลี้ยงลูกดีบ่ดีก็นมมันสิเต็มสี่เต้า
นั่น โอ้นม
เพิ่นสิสามารถดูดได้ทั้งสี่เต้า
เต็มสีเต้า เออหมายถึงว่าบ่แวบบ่หยังนี่
ประมาณ แม่นครับ
นี่คือนมตัวนี้ชัดเจนเนาะห่างกันชัดเจนเนี่ยพี่น้องนี่โอ้พอสอน
ตาแต้มแก้มจ้ำ
แล้วก็ลง เออ
ควายต้องจับต้องจูงได้ผู้เฒ่าต้องจูงได้
โอ้ โอ้
มันจะตีเป็นควายเลี้ยง
โอ้นั่น
ใหญ่งามจับบ่ได้ผู้เลี้ยงก็บ่เอาราคาก็ตก
โอ้นั่นเห็นบ่พี่น้อง
มันขึ้นอยู่กับนิสัยควาย
เออเออเออเชื่องเชื่องน้ำ
แม่นครับ
เนี่ยพี่น้องเห็นบ่
จังซี่ก็ถือว่าเป็นควายเชื่องครับเพราะว่าหน้าใหม่มัน
โอ้ เออเชื่องได้เนาะ มาใหม่ก็ยังให้จับอยู่อ๋อ
แสดงว่าเชื่องครับ
โอเคนี่ แต่ว่าบ่มีตัวนี้บ่มีรองเท้าเนาะ
แม่นครับ
บ่มีถุงเท้า
บ่มีกำไล
บ่มีกำไลอ๋อถ้าอ่องข้อจางๆเนาะ
แม่นครับ
อ่องข้อจางๆสร้อยข้อ
กติว่ามีได้
สร้อยหยังก่อนพอสอนว่า
อันไหนก็
อ่านข้อนี่อ่องข้อนี่
สร้อยสังวาล
สร้อยสังวานเด้พี่น้องห้อยสังวาน
พวกผม
เออใช่ก่อน
สร้อยสังวาน
โอ้โหสร้อยสังวาน
โอ้
เออเอาจับจอก็ได้พอสอนจับจอก็ได้เออนี่อ่ะได้ความรู้เด้พี่น้องบาดนี้ควายแพงบาดนี้ควายสวยงามพอสอน
ครับผม
บาจังไดเบิ่งจังไดบาดนี้บักแพงเลยอันแสนขึ้นหรือ200,000จังซั่นน่ะ
แม่นครับ
ขนาดสูงเนาะสูงนี่อันดับแรกเนาะ
แม่นสูงคืออันดับแรก
สูงอันดับแรกเลยควายต้องสูง
แล้วก็ สีเพิ่น
140ขึ้นจังซั่นเนาะ
แม่นครับ
สีเนาะ
ตัวที่ผมขายไปคันแม่นช่วงนั้นก็เจ้าซื้อควายตัวนี้ไปในราคา 150,000 บาท
อ๋อตัวซื้อตัวขายไปมื้อนี้
แม่นครับ
พ่อสอนขายไป
ระบาดนี่มาถือช่วงมันลง
อ๋อ
ราคาก็ลงมาครึ่งหนึ่งครับ
อ๋อ
ผู้เข้าใจง่ายกับเข้าใจผู้เป็นเลี้ยงนะ
โอ้ครับผมหมายถึงว่าถือกับเฮาต้องซื้อมาถือนำเนาะเพราะว่าฮู้ว่าราคาช่วงนี้มันลงเนาะ
แม่น ครับผม
โอเคเนี่ยเบิ่งความสูงและเบิ่งสีสันเนาะ
คันเฮาได้142บวกขึ้นละมันคือเป็นราคาที่คุณสามารถกำหนดได้
โอ้
ไม่ต้องให้นายฮ้อยเป็นผู้กำหนดให้
อืมอืมอืม
คือเราจะพัฒนาขายแค่ลูกมันก็ได้
โอ้โอ้คัน142ขึ้นนี่หมายความว่า
แม่นครับมัน
ดึงดูดแล้วเนาะเป็น
พัฒนาเลยครับ
เป็นเกรดพัฒนาแล้วโอ้นั่นเห็นบ่พี่น้องได้ความรู้
ครับผม เขาบ่ต้องใจฮ้อนก็ได้แค่พัฒนาลูกมันเขาเจ้าก็ตีกันเดือนละหมื่น
เออเออ โอ้
6 เดือนก็ยืน60,000ขึ้นอยู่แล้ว
โอ้ ครับลูกมันน่ะใส่กับพอดัง
แม่น
ๆ มาแน่เนาะ
แม่นครับ
โอเคนะเห็นบ่
แล้วก็มาบวกแม่มันเข้าตีก็เจ้าห้อง170,000 180,000จังซี่
โอ้เพราะว่าบวกกับแม่นำ
มัน แม่นครับ แล้วก็พอลูกมันได้6 เดือน แม่มันต้องท้อง2 เดือน3 เดือนมาตรวจท้องได้เขาตีเป็น3ตัว
โอ้
กัน3ตัวตี120,000อย่างสิมันตกตัวละแค่30,000
เออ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 เนาะ
มันก็เลยบ่แม่นว่าควายถืกควายแพง
เออเออเออมันมีส่วนประกอบหลายอย่างเนาะองค์ประกอบหลายอย่างโอ้
การตัดสินใจต้อง
เออ
ถือว่าต้องถามเจ้าของว่าเฮาสิซื้อไปเพื่อหยัง
เออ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 โอเคโอเคคันซื้อไปพัฒนา
แม่นครับ
ก็ต้องเอา142 ขึ้น
ถ้ามีเวลาเพาะแค่ลูกขายก็พอ
โอ้ครับผมครับครับโอ้มื้อนี้ได้เกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลบ้านสมหวังวัวงามได้ความรู้นำพอสอนหลายๆพี่น้อง
ครับ
เพราะว่าเพิ่นถือว่าเป็นเซียนและเพิ่นเลาะอยู่อีสาน แถบอีสานมาถึงยโสเนาะทางนี้เนาะถึงอุบลอยู่บ่บ่ถึงเนาะ
ครับผม บ่ครับฮอดร้อยเอ็ดยโส
ฮอดยโส ร้อยเอ็ดแล้วก็สกลเนาะ
สกลครับมันเต็ม 7 มื้อพอดี
สกลมุกดาหาร มันเต็มเจ็ดมือว่าดีฟ้าโธ่
ครับผม
ชีวิตเพิ่นพอดีเพิ่นมีครูมานำเพิ่นก็เลยสะดวกสบายโอเคขอบคุณพ่อสอนหลายๆครับผมที่ให้สาระครับเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามบ้านสว่างชาแนลวันนี้ขอบคุณหลายๆครับมันหมานเด้อพ่อสอนเด้อ
ครับขอบคุณ
โอเคไม่กับเบิด แบตพอดีพี่นะเบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายควายมีคนมาเบิ่งได้พี่น้องซื้อกันอยู่ได้แต่ว่าเพิ่นบ่ให้เอาออกพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่งอ่ะมื้อนี้ก็ถือว่าพาพี่น้องมาเสิร์ฟๆเนาะพี่น้องเนาะมาเสิร์ฟๆเบิ่งบรรยากาศในห้อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็พอดีมาพ้อในห้อยผู้เพิ่น คุ้นเคยเพิ่นให้ความสนับสนุนบ้านสมหวังงัวงามบ้านสมหวังชาแนลเฮามาก็เลยได้ความรู้สาระกับเพิ่นนะพี่น้องเนาะ เบิ่งไปเบิ่งสายงัวนํพี่น้องอยู่ทางพุ่นเป็นโซนงัวนะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นร้านค้าที่พี่น้องร้านค้าที่ในห้อยเพิ่นฝากท้องฝากหยังไว้นะพี่น้องเพิ่นฝากท้องฝากหยังไว้ครับร้านค้าเขาเจ้านะพี่น้องเนาะอ่ะ ย่างมาทางพี่น้องมืดแล้วเด้พี่น้องบ้านสว่างชาแนลบ้านสว่างงัวงามมาสายงัวแล้วก็สิพาพี่พาน้องเมื่อบ้านเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยพุ่นสินค้าเพิ่นมาว่างขายพี่น้อง มีหลายอย่างพี่น้องอ่ะมาเบิ่งโซนงัวพี่น้องพูดอ่ะหลายอยู่นะพี่น้อง สายเนื้อนะพี่น้องส่วนใหญ่เพิ่นเต็มอยู่พุ่นพี่น้องนะเพิ่นผูกไว้เพิ่นมา ตะไก่ละส่วนใหญ่พี่น้องถ้ามาตอนแรกนี่ก็มาตะไก่นะพี่น้องเนาะบ่มาตะไก่เนาะพี่น้อง ขออนุญาตครับมาแต่ไสน้อครับผม มาจากไสน้อครับ
จากราศีครับ
ราศีสไลห้วยบ่ไกลปานใดตัวนี้เนาะ แต่ว่าถือโอกาสมาพักนำเนาะครับเนาะได้มาหลายตัวบ่ครับมื้อนี้
บ่ครับ
โอ้
หกโตครับ
โอ้5-6ตัวโอ้เพิ่นได้มา5-6ตัวเพิ่นว่านะพี่น้อง เพิ่นได้สายเหนือมีแต่สายเหนือพี่น้อง5-6ตัว อ่ะ พอบักใหญ่พอพันพี่น้องของเพิ่นพอบักใหญ่เพิ่นได้ นี่มามันของเนาะ โอ้มันของเสือกเพิ่นผูกไว้ อ่ะนี่พี่น้อง5-6ตัวนี่เนาะโซนนี่ของหอยเนาะแม่นเบิดเนาะเป็นสายเหนือ เพิ่นได้มา5-6ตัวเพิ่นว่าเพิ่นมาจากราศีสไลด์ศรีสะเกษพี่น้องก็บ่ถือว่าบ่ไกลแต่ว่าเพิ่นมาเตรียมไว้นี่คือเตรียมความพร้อมเพื่อมื้ออื่นล่ะพี่น้องเนาะมื้ออื่นก็เต็มละสนามพี่น้องเต็มสนามเพิ่นมาจับจองไว้นะพี่น้องเนาะ ขายง่าย เป็นจังไดงัวซุมื้อนี่ขายง่ายบ่ครับ ยากอยู่บ่ ส่วนใหญ่สายเนื้อนี่ผมมองว่ามันขายง่ายอยู่หรือจังได๋ฮึ บ่ มาประจำอยู่บ่ครับตลาดนี้ ประจำอยู่เนาะ มาประจำอยู่คันซ้ำนี่ประมาณตัวละเท่าไหร่ฮึครับ โอ้บอกของเพิ่นโอ้บอก โอ้ของเพิ่นอ่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อครับอ่ะ นอนกันจังใดล่ะคือพี่น้อง <laughs> โอ้นอนในรถเพิ่นมาเพิ่นนอนในรถมาจากศรีราศีสไลเพิ่นนอนในรถพี่น้องอ่ะย่างมาเบิ่งพี่น้องแต่ว่าสายเนื้อมีแต่งัวสายเนื้อพี่น้องอ่ะมันมืดแล้วพี่น้องบ้านสมหวังงัวงามสิพาพี่พาน้อง พาเลาะเพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันมืดแล้วพี่น้องมันมืดล่ะ กะเพิ่นกะซื้อสิเตรียมตัว นอนละกันล่ะเนาะพี่น้องเนาะบ้านสมหวังชาแนลกะบ้านสมหวังงัวงามนำกะพาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศก่อนซื้อก่อนขายมื้ออื่นล่ะพี่น้องเนาะเบิ่งพี่น้องเพิ่นร้านค้าเพิ่นนะเขารถเพิ่นจอดเรียงเพิ่นนอนนำรถหลายเลยพี่น้องนายฮ้อยก็มีร้านค้าเพิ่นอยู่เพิ่นกินนำแถวนั้นนะพี่น้องเนาะอ่ะ เบิ่งบรรยากาศหลายพี่น้องพุ่นน่ะงัวหลายอยู่ อ่ะมื้ออื่นเพิ่นจังสิเต็มที่แหละพี่น้องอ่ะ ย่างเนาะพี่น้องเนาะย่างมางัวทางพี่อีก ให้เบิ่งซื่อๆนะพี่น้องเนาะงัวนี่ให้เบิ่งซื่อๆนายฮ้อยเพิ่นก็อาจจะบ่สะดวกเนาะเพิ่นถ้าขายมื้ออื่นขายเป็นสายเนื้อไปเนาะพี่น้องเนาะสายเนื้อส่วนใหญ่มาฮอดก่อนสายเนื้อนะครับผมมาก่อนสายงัวสวยงามสายงัวเลี้ยง ก็อาจจะมาที่หลังนะพี่น้องเนาะ บ้านสมหวังงัวงามบ้านสมหวังชาแนล มา เลาะชมพาพ่อแม่พี่น้องมาเลาะชมตลาดยามมื้อแลงก็ได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ ฝากพี่ฝากน้องอีกครั้งหนึงซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งสองช่องนะพี่น้องเนาะ บ้านสมหวังชาแนลบ้านสมหวังงัวงามจะได้มีกำลังใจพาพี่พาน้องออกชมงัวงามตามตลาดนัดต่างๆพี่น้องเนาะก็คงสิพอพ่อแม่พี่น้องเพียงแค่นี้เพราะว่ามันค่ำแล้วมันมืดแล้วพี่น้องมืดเข้ามาแล้วก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังงัวงามบ้านสมหวังชาแนลจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยรวยเบิดหนีเบิดสินน้ำกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบพ้อกันแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ